สายธารจ๊ะ วันนี้เรามาเล่นเรื่องลูกหมูสามตัวกันดีไหม
นี่
เย้ ก็จะสร้างเป็น ปิงตัวโกงมันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรที่มันไปเป่าบ้านลูกหมูสามตัว
ชื่อหมาป่า
หมาป่า อ่าหมาป่าอยู่ตรงนี้นะ
หมาป่าไม่ยอมรอลูกหมูเลย
ใช่ แม่หมูบอกว่า ลูกหมูลูกหมูสามตัว ลูกหมูสามตัว
นี่
ลูกหมูทั้งสามตัวต้องไปสร้างบ้านนะ
Oh no!
เพราะว่า ลูกหมูโตโตแล้วต้องไปสร้างบ้านของตัวเองเข้าใจไหมคะ
Yeah!
โอเคเราจะไปสร้างบ้านให้ลูกหมูกัน ตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยอะไร
เจ๊ ตัวเล็ก
ตัวเล็กไม่ตัวตัวพี่สร้างบ้านด้วยอะไรนะ
ด้วย
ที่ไม่แข็งแรง
ด้วยบ้าน
ด้วย ด้วยฟาง
ด้วยฟ้า
อ่าพอจะฟางบ้านด้วยฟาง
ตัวเล็กจานบานด้วยอีก
ใช่แต่ว่าจะสร้างบ้านด้วยฟางก่อนนะ
แบบนี้
อ่า เราจะสร้างฟางบ้านด้วยฟางกัน
ฟางฟาง
มาสร้างช่วยกันหน่อยเร็ว
ได้สิคุณพ่อ
นะคุณลูกสร้างบ้านด้วย ฟางช่วยกัน
ไม่ใช่ น้ำยาว
อเล็กอเล็กค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ หาอเล็กมาอีก หาอเล็กมาช่วยหน่อย
อืมอันนี้หนูของหนู
อ๋อเหรอ
ภู ฝาปิดลิปสติก
อืม
ออก
อืมมาสร้างบ้านช่วยกันช่วยมาช่วยกันช่วยกัน สร้างบ้านช่วยกันสร้างบ้านช่วยกัน บ้านก็จะเสร็จแล้ว บ้านจะเสร็จแล้วนะ เอาลูกหมูทั้งสามตัวอยู่ไหนบ้าง บ้านเสร็จแล้วมาเข้าบ้านแล้วลูกหมู
หนูค่ะ
อันนี้ลูกหมูตัวที่หนึ่ง
ตัวเล็ก
อันนี้ลูกหมูตัวที่สอง อันนี้ลูกหมูที่สามอ้าวเอาลูกหมูเข้าบ้านเข้าบ้าน
อ้าว
รีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าบ้านเร็ว เปิดประตูเข้าบ้านเข้าบ้าน อันนี้คือใคร
มาป่า
ข้าคือหมาป่า ข้าอยากกิน ลูกหมูจังเลยลูกหมูอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อยู่ในนี้
อุ้ย หิวลูกหมูหิวลูกหมู
ตอนนี้ยังไม่เข้า
เอาเข้ามาเข้ามาให้หมด
ตัวนี้ตัวเล็ก
ทำยังไงจะได้กินลูกหมูนะ ต้องทำยังไงต้องเปิดประตูไหม เปิดประตูไม่ได้เลยงั้นข้าจะเป่าได้ไหม โอเคจะเป่าแล้วนะหนึ่งสองสามเป่าช่วยกัน บ้านพังเอาลูกหมูอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จะกินลูกหมูแล้วจะกินลูกหมูแล้วโอ้ยลูกหมูแอบแล้ว โอ้ย กินไม่ได้แล้ว หนีดีกว่าหนีดีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อ่ะหมาป่าไปแล้วมาลูกหมูมาสร้างบ้านด้วยกัน ตัวพี่ตัวพี่กลางบอกว่าต้องสร้างด้วย ต้องสร้างบ้านด้วยไม้มันถึงจะแข็งแรง อ่าเรามาสร้างบ้านด้วยไม้กันหมาป่า
ต้องรีบสร้างบ้านด้วยไม้เดี๋ยวมันจะมาใหม่ จ้าสร้างด้วยไม้มันแข็งแรงกว่าฟางเนาะ มาฟังด้วยช่วยกันช่วยกันเอาไม้มาขนไม้มา ขนไม้มาขนไม้มาขนไม้มาอันอันอันสร้างก่อนเอาสร้างก่อน ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวหมาป่าจะมาก่อนใช่ใช่ใช่ทางนี้จ้ะ คนไม้มาไปหาไม้มาเร็ว คนไม้ใช่คนไม้มาคนไม้มาสร้างบ้านให้มันแข็งแรงนะทีนี้ หมาป่าจะได้ไม่เข้ามาหาเราได้ ให้มันเป่าไม่ได้เลย อืมทำยังไงจะแข็งแรงนะปิดประตูไว้ด้วยปิดประตูไว้ด้วย
บ้านที่ทำด้วยไม้เสร็จแล้วทีนี้ลูกหมูเข้าไปได้ ลูกหมูเข้าบ้านเร็ว เข้ากี่ตัวแล้ว ครบสามตัวหรือยัง
พร้อมแล้ว
ครบแล้วปิดประตูปิดประตู หมาป่าจะออกอาละวาดแล้วนะ อ่าข้าคือหมาป่า ข้ารู้สึกหิวจังเลยเมื่อวานนี้ มาเป่าบ้านที่ทำด้วยฟาง แต่ว่าลูกหมูวิ่งหนีไปวันนี้จะมากินอีก เอ้าเห็นบ้านแล้วโอ้บ้านนี้ทำด้วยอะไรนะ
ด้วย
ด้วยอะไร ต้าทำด้วยไม้มันน่าจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ต้องเป่าก่อนเพราะว่าหิวลูกหมูจังเลย อ่า หิวหิวหิวก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ในบ้านไหม
หมู
โอ้มีลูกหมูกี่ตัว
ตัวหมูเล็กเล็กเล็กอยู่
เจอ
ยังไม่โตโตนะอย่ามันอยู่ในท้องแม่อยู่นะ
เอ้าไอเป็นไรข้าหิวแล้วจะเป่าแล้วนะมาเป่าช่วยกัน อีกครั้งหนึ่งใกล้จะพังแล้ว มามาเป่าแล้วลูกหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนลูกหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนลูกหมูอยู่ไหนลูกหมูอยู่ไหนเอาวิ่ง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 อาจะกินลูกหมูกินลูกหมู ไม่ทันเลยโอ้ย
เอา
หิวหิวหิวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะมาอีกนะ ฝากไว้ก่อนนะลูกหมูทั้งสามตัวข้าจะมาวันพรุ่งนี้นะกลับบ้านก่อน
บ๊ายบายหมาป่านะ
หมาป่ามันไปแล้วอุ้ยเราเกือบถูกหมาป่ากินทีนี้เราต้องคิดให้ดีว่าเราจะสร้างบ้านด้วยอะไรมันถึงจะแข็งแรง สร้างบ้านด้วยอะไรนะ
ได้อีกก่อน
ด้วยอิฐ เราต้อง
เดี๋ยวใจ
ช่วยกันสร้างบ้านด้วยอิฐ
Ding ding ding.
เอ้า สายทานไปหาอิฐมา เราจะสร้างบ้านให้ลูกหมูด้วยอิฐกันอาลูกหมูทั้งสามตัวไปหาอิฐมา
แรงแข็งแรง มาช่วยกันช่วยกันใช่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 นี่เป็นอิฐนะ เอาจะตั้งก่อนจะตั้งก่อน ตั้งก่อนเดี๋ยวลูกแมวหมาป่าจะมาอีกหมาป่ามามันกินน่ากลัวไหมน่ากลัวอุ้ยมันเกือบกินลูกหมูได้แต่ว่าลูกหมูเขาวิ่งเร็วก็เลยไม่โดนกิน ใช่ มันไม่ได้กินลูกหมูเลยมันมันกลับบ้านไปกินหมูโตกลับบ้านไป นี่อิฐเราต้องสร้างให้แข็งแรงที่สุดในโลกเลย นี่ ใช่ นี่บ้านอิฐแข็งแรง หมาป่ามันเข้ามาไม่ได้ มันมันไม่รู้สิมันจะหาวิธีอะไรเข้ามา เออ ต้องปีนขึ้นมาเหรอนี่ อย่าพึ่งสิ แข็งแรงไหม
เอ้าแข็งแรงเสร็จแล้วเอาลูกหมูทั้งสามตัวเข้ามาเข้ามา เข้ามาทั้งสามตัวเลย ครบหรือยัง
รู้แล้ว
ปิดประตูปิดประตูโอ้อะ
หมาป่า
เช้าวันต่อมา หมาป่า เดินทางมาถึง เอ้า เมื่อวานนี้สร้างบ้านด้วยไม้ข้าก็เป่าล้มไปแล้ววันนี้สร้างบ้านด้วยอะไร ด้วยอิฐเหรอ
ใช่
โอ้ อิฐมันแข็งแรงนะทำยังไงจะเป่าได้
มุดมุนเข้าไปเลย
เดี๋ยวต้องลองเป่าก่อน เป่าครั้งที่หนึ่ง ฮูอ้าว ทำไมแข็งแรงจัง ไม่เป็นอะไรเลย เป่าครั้งที่สอง ฮู ครั้งที่สองก็ไม่เป็นอะไร
มุดเข้าไปเล
เดี๋ยวเป่าครั้งที่สามก่อน
ย
อู้อ้าวครั้งที่สามก็ไม่เป็นอะไร โอ้ยเหนื่อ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 ยเดี๋ยวคิดก่อน หาปลาคิดก่อนเอ๊คิดทำงี้ เอาทำงี้ แต่ถ้าทำอย่างนี้หลวงพ่อเอ๊ทำยังไงดีนะ จะเข้าไปกินลูกหมูทั้งสามตัวได้ ทำไงรู้ไหม ต้องปีนขึ้นเข้าที่ปล่องไฟใช่ไหม
ขอทีหน่อย
เอาปีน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 เอ้าลูกหมูไปต้มน้ำไว้รอเลย
ต้มต้มต้ม
ไปก่อไฟต้มน้ำไว้ หมาป่าจะมุดเข้าไปแล้ว
ต้มแล้ว
มุดเข้าไปแล้วนะ โอ้ย มีอะไรนี่ทำไมร้อนร้อน
มากูน้ำ
คือน้ำร้อนเหรอ
ใช่
โอ้ยน้ำร้อนลูกหมาป่าโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยเจ็บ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 โอ
เอาไปกินเอาไปกิ้นแล้ว
ย โอ้ยมา
เอาไปกินแล้ว
หมาป่าหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนก่อนอ๋อไม่ไหวไม่ไหวฝากไว้ก่อนเถอะข้าหิวมากข้าจะไม่มา หาพวกเจ้าอีกแล้วพวกเจ้า เก่งพวกเจ้ามันฉลาดแสนรู้ข้าไม่มาอีกแล้วโอ้ดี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 ไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้า
จบแล้วนิทานเรื่องอะไรคะ
หนูตัวนี้มันกล้าหมาป่า
รอนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวจบแล้
ลูกในโซ
วบ๊ายบา ย
บายบายหมาป่า
<laughs>